สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ สาวอสมทะลุเดือดเชือดทุกตา วันนี้สาวอสมขอประลองกับหมากฮอสขั้นเทพปรบมือต้อนรับกับสาวอสมด้วยครับ มาชมกระดานที่หนึ่งครับ วันนี้อสมสาวสาวอสมนะครับ อาสาสมัคร อนามัยประจำหมู่บ้านนะครับอสม กระดานที่หนึ่งยังรวดเร็วนะครับ นี่เรียกว่าทะลุเดือด วันนี้ทะลุเดือดจะเชือดทุกตาไหมทุกกระดานไหมครับ กระดานที่หนึ่งก็ทำท่าจะได้เชือดแล้วนะครับ อะไรกิน ครับ ยังไงก็ได้กิน กินทันทีครับ ก็ถือว่าได้เปรียบ หมากมีมากกว่า แถมมีฮอตด้วย กระดานที่หนึ่งนี้สาวอสม คุมเกมไว้ได้แน่นอน นี่ครับ มีหมากมากกว่า ครับเดินไปเรื่อยเดี๋ยวก็ได้ฮอตเองนะครับ กันเทพไม่มีอะไรก็ได้แค่ ป้องกันตนเอง นี่ครับ ไปแล้วครับ เข้าฮอต เตรียมการจัดการฮอต นี่ครับ มาฮอตกันเทพไม่มีที่ไปแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับกระดานที่หนึ่งขึ้นนำ 1-0 ครับ มาชมกระดานที่สอง กระดานที่หนึ่งสาวอสมขึ้น นำอย่างง่ายดายนะครับ กระดานที่สองจะเป็นอย่างไร จะสามารถเชือดได้ทุกตาไหมครับทุกกระดานไหม แต่ว่าเดือดจริงๆสาวอสม รายนี้ ชอบหมากฮอตเดินไวๆนี่แหละครับเนี่ยมาแล้วครับ เดินมาอย่างนี้ก็กินฟรีไปหนึ่งแล้วครับ ให้กินฟรีหนึ่ง หมากก็เลยมากกว่า ครับ สกัดไว้ นะครับสกัดไว้แล้วมาไม่ได้สำหรับหมากฮอสขั้นเทพนะก็กำลังจะ จนมุม ครับ เข้ามาก็ให้กินไปซะก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับเส้นบ้าง นะครับเมื่อฮอตเข้าไปแล้วก็ไม่มีที่ไปอยู่ดี นะครับขั้นเทพโดน กิน2จบนะครับกระดานนี้กระดานที่2นี้ คุมเกมอยู่แล้ว ครับสาวอสมก็ กำลังจะเป็นฝ่ายชนะในกระดานที่2ครับ สาวอสม ขึ้นนำ 2-0 ครับ มาชมกระดานที่3อย่างต่อเนื่องอย่างรีบร้อนรีบด่วนเลยนะครับ เรียกว่าเดินอย่างทะลุเดือด เชือดได้ทุกกระดานหรือเปล่านะครับ นี่ครับสาวอสม แบบนี้ถ้า ครับก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ได้เสียหายมาก แต่ว่าการ เดินพลาดเมื่อสักครู่นี้ก็มีส่วนทำให้ อาจจะไม่ชนะนะครับ ในกระดานที่3นี้นะครับ จัดการทางนี้ก่อนนะครับ หมากมาเหลือเท่ากัน ดูมันจะได้เปรียบแต่ว่าดูแล้วมันก็ไม่แน่นะครับเพราะว่าหมากเท่ากัน นะครับไม่ยอมเข้าฮอต ครับลำบากนิดนึงนะครับ มีโอกาสเสมอกัน ครับ โดนโยนให้กินแล้วก็ต้องกินไปนะครับ แล้วเขาก็กิน2คืน หมากเหลือเท่ากันนะครับ เสมอกันในกระดานนี้ครับ เสมอกันครับ มาชมกระดานที่4นะกระดานที่3เมื่อสักครู่ทำอะไรกันไม่ได้นะครับ เหมือนจะได้เปรียบต้นๆนะครับ แต่ว่าก็ยังมาพลาดใน ท้ายๆนะครับ เลย ได้แค่เสมอ มาชมกระดานที่4นะครับ สาวอสมคงจะมีอะไรที่ ระมัดระวังมากขึ้นนะครับ นี่ครับเดินได้ เยี่ยมมากนะครับ สกัดการมาของฝ่าย ตรงข้าม นี่ครับสกัดแล้วครับ อย่างน้อยก็มีโอกาสได้กินฟรี นี่ครับ นะครับมาตรงนี้แล้ว คงจะเส้นนะครับนะมาฮอตคันเทพเส้นแต่ว่าก็เสียเปรียบนะครับเส้นแล้ว ไม่ได้เปรียบนะครับหนำซ้ำจะมาโดนกินฟรีอีกตัวหนึ่ง กินฟรีอีกแล้วครับ ขึ้นนำห่าง 3-0 ครับ โอ้ สาวอสม ขึ้นนำแล้ว 3-0 ครับกระดานสุดท้าย กระดานที่5นะครับกระดานนี้ นะครับ กระดานที่5นี้ภาษีดีกว่า ครับมาในลูกนี้ก็ ครับอย่างนี้ก็ได้เปรียบนะครับ เข้าฮอตง่ายขึ้นสำหรับ สาวอสม.
กินตัวนี้ดีครับได้หมดครับ กินตัวนี้ก่อนก็ได้ คิดเหมือนกันนะครับกินนะครับนี่กินอีกครับนี่ ครับ สบายนะครับ จบเกม สาวอสมชนะลอยลำ 4-0 ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ